เรียนประธานคณะกรรมการและคณะกรรมการ ประเมินประสิทธิภาพและประสิทธิผล ผลการพัฒนางานตามข้อตกลงของข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา สายงานบริหารสถานศึกษา กับผมว่าที่พันตรีชัยสำราญพิมณาคุณ ผู้อำนวยการสถานศึกษา วิทยาฐานะผู้อำนวยการ ชำนาญการพิเศษโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษามัธยมศึกษาขอนแก่น ผมขออนุญาตนำเสนอผลการปฏิบัติงานที่สำคัญดังนี้นะครับโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการมีการบริหารงานที่แบ่งงานออกเป็นสี่กลุ่มงานครับกลุ่มงานบริหารงานวิชาการ ผมได้มีการวางแผนประชุมคณะกรรมการบริหาร เพื่อจัดทำมาตรฐาน การเรียนรู้ของผู้เรียนให้ครูผู้เกี่ยวข้อง มีส่วนร่วมในการจัดทำมาตรฐานการเรียนรู้ ครูมีความรู้ความสามารถ ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ มีการจัดทำหลักสูตรพัฒนาหลักสูตรโดยคณะกรรมการบริหารสถานศึกษา มีส่วนร่วม โดยพิจารณานำโครงการ อาชีวนวัตวิถีสู่การเรียนรู้ เข้ามา พัฒนาหลักสูตรปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบหก มีการนิเทศกำกับติดตาม การประเมินผลจัดการเรียนรู้ ของคณะครูในสถานศึกษา มีการประกันคุณภาพภายในมีการประกันคุณภาพภายนอกสถานศึกษา จากการประเมินผล ภายนอกจากสมสผลปรากฏว่า เราผ่านทุกมาตรฐาน มีการวิเคราะห์เพื่อแก้ไขปัญหาพัฒนาผู้เรียน และยกระดับคุณภาพ ผู้เรียน ของสถานศึกษาให้มีคุณภาพมากยิ่งขึ้นผลจากการบริหารงานวิชาการของโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการเราได้รับรางวัล หลายรางวัล เช่นรางวัลที่ได้รับก็คือเหรียญทองระดับชาติการแข่งขัน การสร้างอุปกรณ์เพื่อบริการของนักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ถึงหกคือลูกเสือวิสามัญ สามารถนำเหรียญทอง มาที่โรงเรียนของเราได้ รางวัลที่สองครับรางวัลเหรียญทองระดับชาติการแข่งขันทำหนังสือเล่มเล็ก ประเภทผู้บกพร่องทางการเรียนนักเรียนโรงเรียนเรามีหลายประเภทมีเรียนรวมมีบกพร่องทางการเรียนรู้ ก็สามารถทำรางวัลให้กับโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการได้หนึ่งรางวัล รางวัลที่สามครับรางวัลเหรียญเงินระดับชาติการแข่งขันเว็บเพจ ประเภท Web Editor ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม ก็ได้รับรางวัลเหรียญเงิน มาให้กับโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการอีกหนึ่งรางวัลครับรางวัลเหรียญทองแดงระดับชาติการแข่งขันเว็บประเภท Text Editor ในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสาม สรุปผลการแข่งขันงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติของภาคตะวันออกเฉียงเหนือของโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ เราได้สองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงินหนึ่งเหรียญทองแดง ถือว่าเป็น รางวัลที่เรามีความภาคภูมิใจครับ งานที่สองครับงานบริหารงานบุคคล งานบุคคลก็เป็นการบริหารงานที่มีความสำคัญยิ่งสำหรับ ตัวผมเองในคณะกรรมการบริหารสถานศึกษานั้น ให้ความสำคัญ ส่งเสริมการบริหาร แบบมีส่วนร่วมให้ทุกภาคส่วน ได้ร่วม จัดการศึกษาเพื่อให้มีคุณภาพ มีประสิทธิภาพ โดยใช้หลักธรรมาภิบาลครับในการบริหารจัดการ งานบุคคล ส่งเสริมให้ครูพัฒนาตนเอง ให้ครูมีวิทยาฐานะที่สูงขึ้น สร้างความสมัครสมานสามัคคี การครองตนครองคนครองงาน ผลลัพธ์จากการบริหารงานบุคคล เราได้รับรางวัลหลายรางวัลครับ เช่นรางวัลครูดีศรีชนบทปีนี้เราได้รับรางวัลสามท่านรางวัลชนะเลิศ ระดับเหรียญทองเป็นผู้ฝึกสอนงานศิลปหัตถกรรม ระดับชาตินะครับก็คือสองเหรียญทองหนึ่งเหรียญเงิน และหนึ่งเหรียญทองแดงผู้บริหาร ได้รับรางวัล เข็มลูกเสือเสมาเชิดชูเกียรติ จากสำนักงานปลัดกระทรวงศึกษาธิการ ก็เป็นรางวัลที่มีความภาคภูมิใจ ในประเภทผู้บริหารครับ การบริหารแผนงานและงบประมาณครับ การบริหารแผนงานและงบประมาณมีความสำคัญเป็นหัวใจสำคัญของการบริหารสถานศึกษา มีการดำเนินงานโครงการเรียนฟรี สิบห้า ปีอย่างมีคุณภาพ เพื่อจะให้สอดคล้องกับกลยุทธ์ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน สร้างความเสมอภาคทางการศึกษาบริหารงบประมาณด้วยความโปร่งใส เกิดประโยชน์กับผู้เรียนยึดตามแผนปฏิบัติการประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก และยึดแนวปฏิบัติตามหลักการบริหารจัดการภาครัฐ งานต่อมาครับงานบริหารงานทั่วไป งานบริหารงานทั่วไปเป็นงานที่สำคัญอีกส่วนหนึ่งที่จะสนับสนุนให้สถานศึกษาได้บริหารอย่างมีคุณภาพและประสิทธิภาพ งานบริหารงานธุรการ ก็เป็นงานที่สำคัญในการติดต่อสื่อสารการประสานงานเพื่อให้บุคลากร หรือบุคคลภายนอกการติดต่อสื่อสารงาน เพื่อให้เกิดความคล่องตัว มีการบริหารจัดการที่ดีนะครับอีกงานหนึ่งที่งานที่สำคัญของงานบริหารทั่วไปก็คืองานระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนเป็นหัวใจของงานบริหารทั่วไป เราจัดให้มีการรู้จักนักเรียนเป็นรายบุคคล การคัดกรองนักเรียน การป้องกันและแก้ไขปัญหา การพัฒนาและส่งเสริมผู้เรียน และการส่งต่อเราจัดให้มีการมอบทุนปัจจัยพื้นฐานสำหรับนักเรียนยากจนทุกครั้งเมื่อได้รับการจัดสรรมีการประชุมผู้ปกครองของนักเรียนภาคเรียนละหนึ่งครั้งและมีการส่งเสริม เรื่องของสถานศึกษาปลอดภัยสนองนโยบายของรัฐมนตรีลำดับต่อไปผมขออนุญาตรายงาน ผลลัพธ์จากประเด็นท้าทาย ประเด็นท้าทายคือการบริหารจัดการสถานศึกษาเชิงระบบ เพื่อยกระดับคุณภาพกีฬาฟุตบอลสู่อาชีพ โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการมีผู้สนใจความถนัดทางด้านกีฬาฟุตบอล มาสมัครเข้าเรียนที่โรงเรียนประชารัฐและมีความสนใจมาก โดยอาศัยทุกภาคส่วน มีส่วนร่วมในการพัฒนา โครงการต้นกล้าลูกหนังฟุตบอลนั้นมีการจัดการเรียนการสอนไม่เฉพาะในห้องเรียนแต่เป็นการจัดการศึกษา ที่เป็นกระบวนการเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงสร้างความสามารถความถนัดให้กับผู้เรียนความต้องการ การพัฒนาผมใช้นวัตกรรมในการพัฒนาโครงการ พี ซี พี Smart Model P ตัวแรกครับใช้คำว่า Planning Planning คือแผนการวางแผน C คือ Conduct Conduct คือการจัดการ P ตัวที่สามคือ Pattern Pattern เป็นแบบอย่าง เป็นตัวอย่างที่ดี โดยบูรณาการกับอาชีวนวัตวิถีสู่การเรียนรู้ ทำให้ผู้เรียนนั้น มีอาชีพประกอบอาชีพและศึกษาต่อ โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการ มีนักเรียนเข้าเก็บตัวและไปคัดฟุตบอลทีมชาติไทยคือนายทีคายุแพงน้อยนักเรียนในระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่สี่ผ่านการคัด ทีมชาติ รุ่นอายุ สิบเจ็ด ปีณ สนามช้างอารีนาจังหวัดบุรีรัมย์ถือว่าโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการประสบผลสำเร็จ ในโครงการลูกหนังฟุตบอลด้านเชิงปริมาณ นักเรียนร้อยละแปดสิบของโรงเรียนประชารัฐพัฒนาการเข้าร่วมโครงการต้นกล้าลูกหนัง มีสุขภาพแข็งแรง สมบูรณ์มีทักษะด้านฟุตบอลเชิงคุณภาพ โรงเรียนประชารัฐพัฒนาการมีการบริหารจัดการเชิงระบบเพื่อยกคุณภาพ กีฬาฟุตบอลตาม นวัตกรรม พี ซี พี Smart Model เพื่อบูรณาการ กับอาชีวะนวัตวิถีสู่การเรียนรู้ เพื่อให้นักกีฬาฟุตบอลมีสุขภาพที่แข็งแรงสมบูรณ์ สามารถศึกษาต่อและสร้างอาชีพได้ ผลจากโครงการลูกหนังฟุตบอลผลปรากฏ เราได้รางวัลที่สำคัญดังนี้นะครับ หนึ่ง ชนะเลิศการแข่งขันฟุตบอลสพมเกม รุ่นอายุไม่เกิน สิบห้า ปี อีกหนึ่งรางวัลครับ คือรางวัลชนะเลิศฟุตบอลอบจขอนแก่น รุ่นอายุไม่เกิน สิบแปด ปี ผมขอจบการนำเสนอการพัฒนางาน ตามข้อตกลงไว้เท่านี้ขอขอบคุณครับ